สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิววิกเนาะ เป็นวิกผมนะคะ เราสั่งจาก Shopee นะคะทุกคนค่ะ ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะทุกคนค่ะ สั่งเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูนะคะทุกคนค่ะ ของเพิ่งมาเนาะ แล้วเราก็ต้องแกะดูนะคะ ทุกคนว่ามันตรงปกไหมเนาะ คือเราต้องแกะดูอยู่แล้วแหละ เออทุกคน นี่นะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้ แล้วก็หนังศีรษะน้องก็คือทำมามั่นคงมาก คือเราหวีเป็นร้อยครั้งพันครั้งก็คือยังไม่ได้หลุดนะคะ แต่ว่าไหมน้องเนาะ ที่จริงนะน้อง น้องมาด้วย ลอนนะ น้องมาแบบลอนนะคะ ทุกคนค่ะ น้องมาแบบลอน แต่เราก็แบบ ไปรีดอะเนาะ เข้าใจไหมคือไม่ชอบลอนเท่าไหร่อะ นี่นะคะ รีดแล้วไหมน้องก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะฟูเด้งเหมือนไม้กวาดเนาะ ทุกคนเราจะมาใส่ให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ ราคานี้ก็โอเคอยู่แม่ค้าก็บริการดีอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ โอ๊ย เราต้องใส่นะคะ จริงๆคือเขาแถมเนสมือด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ใส่เน็ตนะคะ ทุกคนค่ะ และน้องก็มีปอยหวานด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ จริงๆอ่ะไม่ได้มีนะคะ ปอยหวานของน้องน่ะ จริงๆไม่ได้มีปอยหวานนะคะ เรามาตัดเองนะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกนะคะ สอนตัดปอยหวานนะ ทุกคนอาจจะตัดเป็นก็ได้นะทุกคนค่ะ คือมันอาจจะเข้ากับหน้า บางคนนะคะ ไม่ได้เข้ากับหน้าทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะ คือน้องยาวมาก เดี๋ยวเราจะแบบเอาให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ให้ดูนะคะ ก็คือ น้องบอกเลยน้องก็ไม่ได้สวยอะไรนะคะ ทุกคนแต่จริงๆน้องนะพันกันมาก พันกันมากคือทุกคนและเราก็อยากตัดนะคะ ทุกคนแต่เราห้ามใจตัวเอง ห้ามใจตัวเองไม่ได้นะคะ ก็คืออยากตัดนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดอีกนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ทุกคนน้องยาวมากและน้องก็แบบรักษายากนะคะ จริงๆ คือเราคิดอยู่แล้วว่าเราจะไม่สั่งแบบยาวนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าสั่งมาแล้วเนาะ เดี๋ยวตัดเองก็ได้เพราะว่าตัดแบบสับเอาอะอืมมันจะได้ไม่ตรงทื่อนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าตรงทื่อมันก็เหมือนใส่วิกแบบวิกแบบโป๊ะเลย แต่ว่าถ้าสับก็คือ ก็ยังโป๊ะแต่ว่าก็ยังสวยละมุนอยู่นิดหน่อยเนาะ ไม่นิดหน่อยละอืม ก็แบบประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ คือเราอาจจะไม่ได้แบบว่ารีวิวละเอียดขนาดนั้นนะคะ ทุกคน เพราะว่าคลิปนี้ก็ ไม่แบบไม่อยากทำนานเนาะทุกคนแบบว่า อืมนั่นแหละทุกคนค่ะ น้องคือสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ ทุกคน เราจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ถ้าคนกดใจเยอะเนาะ ถ้าคนกดใจประมาณแบบ สามสิบ คนน่ะ ทุกคนเราจะทำเพิ่มทำเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ มีคน